งวดก่อนที่993เขาลุ้นเลข
ค่ะ
เขาบอกตัวนี้ออกแท้ตัวนี้ออกแท้เขาลุ้นเลขกันนะแต่งวดนี้เขาบอกว่าเขาชอบ576นะครับ
จ้ะ ค่ะ อืม
เขายังไม่ได้ลุ้นนะแล้วเขาไม่ได้บอกมาบอกด้วยว่าจะออกตัวนี้เขาบอกเขาชอบตัวนี้นะครับฝันเมื่อคืนเนี่ยฝันโอ้ตื่นเช้ามา
ค่ะ อ๋อ
สะดุ้งเลยนะ
ค่ะ
เหมือนตอนอยู่รีสอร์ทเลยพอสะดุ้งตื่นมาแล้วมันนอนไม่หลับนะครับเขามาบอกว่าตัวนี้ออกแน่ ตัวนี้จะออกตัวนี้ออกแน่มันต่างกันแล้วเขาบอกอันนี้เขาชอบเขาบอกว่าเขาชอบตัวนี้
ค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดี FC เข้ามาใหม่นะครับผมเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ
คืนนี้ฝันแล้วเนาะแม่นบ่
ครับ ฝันว่า ฝันเห็นคนแก่คนเดิมอีกแล้ว เดินเข้าไปในป่าฝันเห็นคนแก่คนเดิม
คนแก่
คนแก่นะครับผมได้ยินเสียงจำเสียงเขาได้ชัดเจนเลยนะเป็นคนแก่ผู้เฒ่านะครับเป็นผู้เฒ่าเป็นคนแก่นะ
ค่ะ
ในความฝันนี่เขานั่งกันอยู่แต่ไม่มีทีวีไม่มีอะไรนะ
ค่ะ
แอดมินนี่ก็เดินไปแต่เดินเหมือนไปในป่าหลังบ้านเนี่ยครับผมแต่ป่าลึกป่าลึกมากป่าลึกพอสมควรนะครับผมเดินเดินเดินเข้าไปได้ยินเสียงเขาโสกันได้ยินเสียงเขาคุยกันเขากระซิบกันนะครับผม
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาชอบตัวนี้นะครับ เขาบอกเขาชอบตัวนี้เป็นเลขนี่แหละครับพูดเป็นเลขนี่แหละ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาชอบตัวนี้576เขาว่างั้น ในความฝันนะครับผ้ม
โอ ในความฝัน
เขาบอกว่า 5ฝันเป็นตัวอีกแล้วเขาบอกเขาชอบตัวนี้
ฝันเป็นตัวอีกแล้ว ค่ะ
ฝันคล้ายๆกับเหมือนที่เจ้าน้องฝันรอบนั้นที่มีผู้หญิงกับผู้ชายมาโสกันอยู่ข้างบ้านใช่ไหม
ค่ะ แต่ว่าผีผู้เฒ่านี่เป็นคนเดิมที่มาบอกงวดเมื่อกี้บ่ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นผีแล้วเขาเป็นอะไรนะแต่เป็นรู้แต่ว่าเป็นคนแก่เป็นคนอายุเยอะนะครับผม
ค่ะ FC บอกว่าคนแก่9พูดกัน576เป็น579ได้บ่ค่ะ
ก็พูดกันอย่างเงี้ยครับ FC 576 576แต่เสียงเบามากเลยนะ ก็พูดกันสองคนแอดมินน่ะเดินไปได้ยินก็พูดกันพอดี
อืม แต่ว่าก็กลับหัวไปนำเนาะ
ไม่ใช่เขาเตรียมจะไปซื้อแล้วบอก เหมือนงวดนั้นน่ะเขาซื้อแล้วนะที่เขาโมโหกันเฮี้ยวเฮี้ยวเฮี้ยวน่ะที่เขาอ่ะ993น่ะเขาน่าจะซื้อกันแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาเลยโมโหว่ามันถูก993
อันนี้ในความฝันเนาะพี่นิว
อันนี้เขาพูดกันเขาไม่ได้มาลุ้นเลขนะไอ้รอบนั้นที่ฝันว่า993อันนั้นเขาลุ้นเลขกัน
ค่ะ ค่ะ
เขาซื้อแล้วอันนั้นนะ993น่ะแต่อันเนี้ยเขามาพูดกันเขาบอกเขาชอบตัวนี้576 พูดกัน
เขาเว้ากันเลย
เขาพูดกัน
ค่ะ
ก็นั่งอยู่ประมาณ 3-4 คนได้ประมาณนั้นมีผู้เฒ่านะครับผมนั่งคุยกันมีผู้หญิงมีผู้ชายเสียงนะมีผู้หญิงแล้วก็มีผู้ชายด้วยในความฝันนะครับ
ค่ะ ผู้เฒ่านี่ลักษณะคล้ายๆกันกับงวดเมื่อกี้บ่ค่ะพี่นิว
น่าจะใช่เสียงคล้ายๆกันเลย นะครับได้ยินแต่เสียง
อืม เด็กน้อยเด็กเล็กนี่บ่มีบ่ค่ะพี่นิว
เห็นแวบๆไม่มี นะครับมีแต่ผู้เฒ่าอย่างเดียวเลยนะครับ
มีแต่ผู้เฒ่าล้วนๆ
แต่แปลก ตรงที่ไหน FC รู้ไหม แปลกตรงที่ งวดก่อนที่993เขาลุ้นเลขเขาบอกตัวนี้ออกแท้ตัวนี้ออกแท้เขาลุ้นเลขกันนะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
แต่งวดนี้เขาบอกว่าเขาชอบ576นะครับ
อืม
เขายังไม่ได้ลุ้นนะแล้วเขาไม่ได้บอกมาบอกด้วยว่าจะออกตัวนี้เขาบอกเขาชอบตัวนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
ต่างกันตรงนี้แหละครับ
ค่ะฟังไว้ซะก่อนเนาะเพราะว่ามันก็เพิ่งเลขออกมาบ่กี่มื้อนะคะ
ลัทธิของแอดมินต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าเขาจะมาบอกว่าเลขจะออกตัวนี้ถ้าไม่ออกแสดงว่าผีหลอกนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าบอกว่าตัวนี้ออกแน่ก็คือว่าออกแน่นอนเพราะว่าเขาซื้อไปแล้ว
ค่ะ
ก็เหมือนเขาซื้อแล้วเขาก็มาลุ้นด้วยกันเขามาลุ้นในทีวีด้วยกันนะครับ
ค่ะ
แต่อันนี้เขานั่งคุยกันว่าชอบตัวนี้576ก็เลยกัดหัวไว้เป็น579เนาะนะครับถ้า
ค่ะ
FC ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเอาที่576ก็ได้เนาะ
อืม แต่ว่าก็บ่แน่เดะเพราะว่าหยังคือ FC ท่านเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าผู้เฒ่าก็เก้าเพิ่นว่า
579ก็ได้ หรือว่า FC ไม่ชอบ576แต่เขาบอกว่าเขาชอบ576 FC 579ก็ได้69ตัวเดียวกันนะครับ
ใช่ๆ
นี่ครับนี่เลยครับ ฝันเมื่อคืนเนี่ยฝันโอ้ตื่นเช้ามา สะดุ้งเลยนะ
ค่ะ
เหมือนตอนอยู่รีสอร์ทเลยพอสะดุ้งตื่นมาแล้วมันนอนไม่หลับนะครับ มันก็เชิงว่ากลัวไหมก็ไม่กลัวหรอกเพราะมันนอนบ้านตัวเอง
ค่ะ
มันไม่เหมือนกับอยู่รีสอร์ท
ค่ะ
อยู่รีสอร์ทสะดุ้งตื่นขึ้นมากลัวเลยครับผมนอนไม่หลับเพราะมันต่างที่นะครับ
ค่ะ
มันต่างที่มันต่างบ้าน เราก็ ถึงว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราจะฝันหรือว่าอะไรแล้วก็กลัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วตื่นประกอบกับตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงคนอาบน้ำตอนตี 3ด้วย
ร้อนเลยบ่ <chuckles>
ตอนอยู่รีสอร์ท นะครับตอนอยู่รีสอร์ทแต่เมื่อคืนเนี่ยตื่นขึ้นมาก็คิดฝันนี่หว่าสะดุ้งตื่นขึ้นมาฝันโอ้ทำไมฝันคักแท้วะ
ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็เลยรีบอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะครับผมเนาะขึ้นมาขึ้นไลฟ์สดบอก
คือว่า
FC นี่แหละครับ
ค่ะ
ฝันเป็นตัวนะ
จ้ะ
ฝันเป็นตัว มันแล้วแต่ลัทธิของแต่ละคนแต่ลัทธิของแอดมินเนี่ย ถ้าเกิดเข้ามาบอกว่าตัวนี้ออกแน่ ตัวนี้จะออกตัวนี้ออกแน่มันต่างกันแล้วเขาบอกอันนี้เขาชอบเขาบอกว่าเขาชอบตัวนี้
ค่ะ แต่ว่าอันงวดเมื่อกี้นี่ที่พี่นิวฝันนี่คือมันออกไปแล้ว 93บัดนี้ความเป็นจริงมันก็มาอีหลี93นะคะ
ใช่ ใช่เนี่ยเขาลุ้นเลขกันเขาบอกตัวนี้ออกแน่พอออก993เฮเลย
แต่ว่าไอ้นิวนี่ฝันดีแล้วเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนนี้
ฝันดีแล้วเมื่อคืนนะครับ576 576นะครับ นั่นแหละครับผม576 579นะครับส่วนของปูให้มา36
ค่ะ จ้ะ
36เม็ดเดียวนะครับเพราะว่าของท่านเข้า3ตัวนะครับอันนี้แอดมินพูดจริงๆนะไม่ได้โกหกนะครับอันนี้พูดจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ทายบ่ค่ะพี่นิว
ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าแถวเนี้ยตั้งแต่แอดมินย้ายมาอยู่บุรีรัมย์แอดมินยังไม่เคยไปถ่ายหลวงพ่อหรือว่าอาจารย์เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่มีแต่เอามาพูดเอาเองนะครับผม ไม่เคยเลยไม่เคยไปถ่าย <laughs> นะครับ ก็นี่แหละครับฝันเมื่อคืนฝันเห็นคนแก่ พูดเบามากเลยนะ
ค่ะ
เขานั่งพูดกันใกล้ๆเขาอยู่ใกล้ๆกันแต่แอดมินนี่อยู่ไกลพอสมควรนะครับเขาพูดกันว่าฉันชอบตัวนี้แหละว่า
ค่ะ เขาซิมกันบ่ค่ะพี่นิว
เขาพูดกันสิมกันเหมือนกระซิบกันอะ
ค่ะ
แบบมันเบานะครับผมนะแต่ว่าแอดมินเสียงได้ยินเสียงไม่ชัด
<chuckles> ค่ะ
ได้ยินแบบลางๆมากเลยมันไม่เหมือนตอน993ตอนนี้ออกแท้ตอนนี้ออก993เหมือนประกาศผลนะครับผมออกจริงๆ
อืม ค่ะ
นะครับ อันนี้ฝันว่าฉันชอบตัวนี้แหละ576 เสียงเบา
เว้าค่อยๆบ่
ใช่พูดเบาๆกระซิบกันแอดมิน
ค่ะ
เอียงหูฟังอย่างเงี้ยครับแต่มันได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับแต่รู้ว่ามันเป็น576นะครับ
ค่ะ
แล้วตื่นมานี่ก็จับใจความได้ ว่าฝันอย่างนี้ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ FC เหมือนตอนนั้นแหละฝันว่าได้ไปเกี่ยวเหมือน993เนาะไปสีข้าว
อืม ค่ะ
เพื่อนพาไปขี่รถเล่น เสร็จจะกลับมาลุ้นเลข คือดูดิ
ค่ะ
ฝันเป็นเรื่องเป็นราวอะครับผม
โอ้โฮ576คือตรงกันกับกุญแจรถข้อยแท้พี่นิว576ตรงกันกับกุญแจรถข้อยเลย
เออว่ะ ตรงกันเลยว่ะ
ตรงกันเลยค่ะ
ตรงกัน3 ตัวเลยว่ะ
แม่นค่ะ
โอ้576 579สาธุ ให้มาเด้อเดี๋ยวจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านอีกเนาะเขามาบอกนะครับผมแต่เขาไม่ได้บอกว่าเลขมันจะออกแท้นะ
ค่ะ จ้ะ
เขามาบอกว่าฉันชอบตัวนี้ มันต่างกันตรงนี้แหละครับ
อืม ค่ะ
อันลัทธิของแอดมินน่ะมีอยู่3อย่าง จะออกตัวนี้ ตัวนี้ออกแท้ ตัวนี้ออกแน่ ชอบตัวนี้ จะออกตัวนี้ตัวนี้ออกแน่มี3อย่างนะครับผมไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าที่เขาบอกว่าฉันชอบตัวนี้จะออกไหม แต่ถ้าตัวนี้ออกแน่นะออกแน่นอนนะครับแต่ถ้าบอกว่าจะออกตัวนี้ถ้าไม่ออกแสดงว่าผีหลอกแต่ว่าก็เคยนะ
ก็คือ ค่ะ
เคยตอนอยู่อุดร ตอนนั้น5งวดเนาะ
ค่ะ
เราความย้อนหลังตอนนั้น5งวดเขาบอกจะออกตัวนี้ออกจริงๆผีผมยาวอ่ะออกจริงๆ
อืม ใช่ๆ
อยู่ที่ภูมินะครับผมถ้าเขาบอกจะออกถ้าออกแสดงว่าภูมิดีมาก
ค่ะ ช่วงนี้ล่ะค่ะพี่นิวช่วงเดือนมิถุนายนนี่ล่ะพี่นิวลงไปอยู่อุดรแล้วก็ไปออกกล้องใหม่ๆช่วงนั้นหางวดติดเลย
ใช่ โคตรบูมเป็นเดือนนะครับผมเดือนไหนที่บูมก็คือบูมนะครับก็คือว่าถ้าถูกได้ถูกติดจะถูกติดๆเลยนะครับ
ค่ะ แม่น
บางทีก็ถูก2งวดเว้นงวดหนึ่งแล้วก็กลับมาถูกอีก
ใช่
บางทีก็ถูกยาวเลยนะครับ
แต่ว่าหางวดติดนี่หลุดแค่งวดเดียวเด้ที่มันติดๆกันน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ถูกแล้วถูกตรงๆด้วยนะ นี่เนี่ยถูกภายในเลข3ตัวนี่แหละครับผมก็คือว่ามันต้องตัดด้วยนะครับเป็น57
แม่นๆ ค่ะ
56 75อะไรแบบนี้เนาะนะครับ
จ้ะ FC ถามว่าเลข ปู่ให้มาตัวใดก็ค่ะเพิ่นว่า
36
36
36 63หรือว่า FC จะ39ด้วยก็ได้แล้วแต่เนาะเพราะว่าเป็นตัวเดิมแต่ตัวเดิมก็ไม่แน่ก็มีเปอร์เซ็นต์มาได้แต่ท่านไม่ได้บอกว่าให้กลับ39นะ
ค่ะ ค่ะ แม่น
ท่านบอกว่า36ตัวเดียวนะ
ค่ะ
FC ท่านไหนอยากจะกลับก็ได้ แอดมินก็ไม่อยากกลับให้เดี๋ยวมันจะหลายตัวเนาะ
เป็นแค่แนวทางนะคะ อันเลขปู่สิเขียนไว้ตัวหน่อยๆข้างล่างเนาะ เพราะว่าเธอ FC ที่สับสน ความฝันนี่สิอยู่ข้างบนนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวนะคะ
ครับ
ก็ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะคะก็เป็นแค่แนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
นี่แอดมินไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขาเนาะมันหลังจากนั้นมา2วันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
2-3 วันแล้วนะครับผมวันนี้วันที่5เนาะ
จ้ะ
นั่นแหละ2-3 วันแล้วหลังจากที่ไปที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขานะครับ น่าจะเป็นคนเดียวกันที่เห็นกับรีสอร์ท
เพราะว่าเป็นคนแก่ผู้เฒ่าคือกันบ่ค่ะ
ใช่เป็นผู้เฒ่า เป็นผู้เฒ่าแล้วเสียงคล้ายกันมากถึงจะได้ยินเสียงเบาถึงเสียงจะเบา
อืม ค่ะ
แต่ตอนเขาโห่นะตอนเขาเห่ตัวนี้ออกแท้แต่เสียงดังมากเลยนะเวลาเสียงแบบโอ้โหเหมือนลุ้น
อืม เขาถูกเลขเนาะในความฝันเขาก็เสียงดังจ้ะ
ถูกเลขเนาะเฮ่เลยแหละครับเฮ่เต็มบ้านเลยแหละครับเพราะว่ามันอยู่กันหลายคนนะอยู่กันหลายคนตอนลุ้นเลขแต่ตอนที่เขากระซิบกันอ่ะประมาณ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
3-4 คนได้มั้งนะครับแต่ว่าเสียงเบามากนะครับเขากระซิบกัน
อ๋อ เขาซิมกันเนาะค่ะเนาะ
ใช่ๆเขากระซิบกัน